โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map Fire Force Online กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการทำ subclass นะครับผมว่าทำยังไงแล้วก็ความสามารถของแต่ละสายเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพื่อนๆอยากเรียนสายอะไรเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีแจกโค้ดด้วยนะครับผมอ่ะก็สำหรับการทำ subclass หรือว่าเอ่อ skill เสริมนะครับผมก็เราต้องมี rank ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับผมถึงจะทำได้เนาะเออก็แค่มี rank ยี่สิบห้า แล้วก็ไปเรียนสายที่เราชอบนะก็ทุกคนก็ไปเลือกเอานะว่าชอบเรียนสายไหนก็ไปเรียนสายนั้นนะครับผมอ่ะเรามาพูดถึงความสามารถกันบ้างดีกว่าของแต่ละสายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะสายแรกเป็น Scientist นะครับผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับผมสำหรับ Scientist เนี่ยเราต้องไปเรียนกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ทุกคนนะ เอ็น พี ซี ที่มันเป็นใส่หน้ากากอีกาดำเนี่ยอ่าเราต้องไปเรียนกับเอ่อคนนี้นะครับผมส่วนจุดเอ่อที่เรียน subclass เนี่ยผมทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะครับผมสามารถไปดูได้นะเออสำหรับคนที่อยากรู้ว่ามันอยู่จุดไหนบ้างเนี่ยก็ไปดูได้นะครับผมอ่ะเรามาดูทางด้าน skill กันบ้างดีกว่านะผมของ Scientist นะ Scientist เนี่ยมันจะเป็นสายนักวิทยาศาสตร์นะครับผมอ่า skill ส่วนใหญ่ของมันเนี่ยจะเหมือนเป็นการทดลองแมลงเออเป็นแมลงเป็นจักรกลต่างๆนะครับผมอ่ะก็มันจะมี skill เนี่ยปามดนะครับผมปามดไปโดนศัตรูแล้วก็ติดไฟนะครับผมส่วนอีก skill หนึ่งก็คือเป็น skill Two Form นะครับผม skill Two Form เนี่ยมันจะมีด้วยกันสอง สอง สองร่างนะผมก็คือร่างที่เป็นแขนกลกับร่างที่เป็นแมงมุมนะครับผมส่วน Two Form เนี่ยทุกคนก็จะได้สุ่มนะเออมันไม่ได้มันไม่ได้สองอันนะมันได้อันเดียวนะครับผมใครที่ได้แขนกลเนี่ยก็จะไม่ได้แมงมุมนะใครที่ได้แมงมุมก็จะไม่ได้แขนกลนะครับผมก็ใครที่เรียนก็ไปสุ่มไปสุ่มดวงเอานะครับผมส่วนผมเนี่ยเหมือนผมเนี่ยผมได้แขนแมงมุมมานะก็ไม่รู้ได้ทำอะไรได้เหมือนกันนะช่างมันนะครับผมอ่ะก็สำหรับสาย Scientist ก็จะมี skill ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะต่อไปครับผมเป็นสาย Assassin นะครับผมสาย Assassin เนี่ยต้องไปเรียนกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ทุกคนอ่า เอ็น พี ซี ที่มันตาแดงๆเนี่ยเออมันเหมือนแมงมุมไหมมันไม่เหมือนคนเนี่ยเออ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมผมก็ทำไว้ไอทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับผมสามารถไปดูได้เนาะสำหรับ Assassin เนี่ย skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการหลบหลีกซะมากกว่านะครับผมอ่า skill ก็จะมีการปาควันหายตัวนะครับผมแล้วก็ parry dash ออกมานะครับผมประมาณนี้นะเออส่วนใหญ่เอ้ยส่วนใหญ่สาย Assassin จะเป็นการหลบหลีกซะมากกว่านะก็ดีนะเออก็ดีนะสำหรับคนที่แบบว่าเออกันไม่เก่งเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับผมอ่าต่อไปเนี่ยเป็นสาย Engineer นะครับผมสาย Engineer เนี่ยต้องไปเรียนกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับผมอ่าที่มันใส่หน้ากากเหมือนเจสันเนี่ย <laughs> เจสันบออีนะครับผมอ่าสาย Engineer เนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะครับผมสาย Engineer เนี่ยเป็นสายแบบว่า เอ่อเขาเรียกไงมันสามารถเนี่ยจะตั้งป้อมปืนให้ยิงศัตรูได้นะครับผมมาตั้งป้อมปืนให้ยิงศัตรูได้อัตโนมัติเลยนะครับผมโดยการล็อกเป้าเลยนะผมบอกเลยนะว่าล็อกเป้านะเออสาย Engineer เนี่ยค่อนข้างจะดีนะเราตั้งป้อมปืนแล้วก็ให้ยิงศัตรูแบบล็อกเป้าโดยอัตโนมัติอะแล้วเราก็ใช้ skill ใส่ศัตรูได้อีกอะเออถือว่าโกงเลยนะครับผมส่วนอีก skill เนี่ยจะเป็นการปาควันใส่ตัวนะเออผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะเออเพื่อนๆก็ลองไปเรียนดูแล้วกันนะครับผมสำหรับสาย Engineer เนาะ โอเคต่อไปเป็นสาย Priest นะครับผม Priest แน่นอนนักบวชครับผมนักบวช สายนักบวชเนี่ยต้องไปเรียนกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมอ่า เอ็น พี ซี ที่มันอยู่หน้าหน้าหน้าค่าย Fire Force เลยนะครับผมสำหรับสายเอ่อ Priest เนี่ย Priest เป็นสาย heal ครับทุกคนนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเติมเลือดให้เพื่อนอะไรเงี้ยสาย heal อันนี้เนี่ยสามารถชุบคนขึ้นมาได้เลยนะครับผมทุกคนนะสมมติว่าเพื่อนเราตายอย่างเงี้ยเราสามารถชุบเพื่อนขึ้นมาได้เลยนะครับผมเออไม่ใช่เล่นๆนะแล้วก็สามารถฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผมแบบว่าเป็นสายฮิวเต็มตัวเลยนะครับผมก็ค่อนข้างจะดีนะผมไม่รู้นะว่ามันชุบตัวเองได้หรือเปล่าแต่ไม่น่าจะได้นะแต่ถ้าฮิวตัวเองน่าจะได้อยู่นะครับผมก็สาย Priest ก็มีประมาณนี้นะครับผมสามารถไปเรียนกันได้เนาะโอเค ต่อไปเป็นสายสุดท้ายนะผมสาย Berserker นะผมสาย Berserker เนี่ยต้องไปเรียนกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้เลยนะครับผมสามารถไปเรียนกันได้เนาะสาย Berserker เนี่ย skill ก็จะเป็นแบบว่าบ้าบิ่นหน่อยนะเออ skill จะแบบว่าบ้าบิ่นรุนแรงนะผมอ่า skill แรกเนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่าไงกระทืบพื้นนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยเอ่อล้มลงไปนะครับผมอ่าแล้วก็ skill เอ้ยทุยแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยเป็นการปล่อยคลื่นอะไรสักอย่างนะเออน่าจะทำให้ศัตรูเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะแต่จะแต่แต่น่าจะมี damage อยู่นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเรียนสาย Berserker เนี่ยก็สามารถไปเรียนได้นะครับผมอ่ะก็มีประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับเอ่อวิธีการทำ subclass นะครับผมแล้วก็ความสามารถของ subclass แต่ละสายนะเพื่อนๆก็ไปเลือกเอ่อเลือกเรียนเอานะว่าเพื่อนๆอยากเรียนสายไหนนะครับผมส่วนผมเนี่ยก็เรียนสายไซทีนมานะครับผมผมได้ True Form เป็นเอ่อเนี่ยแขนแมงมุม <laughs> มันก็ไม่ค่อยจะดีนะเออผมอยากได้เป็นแขนกลมากกว่านะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เท่ดีโอเคเดี๋ยวเอาโค้ดไปใส่กันเลยนะครับผม อ่าทุกคนเอาโค้ดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมโค้ดนี้เนี่ยจะได้เอ่อที่สุ่มตระกูลนะครับผมก็สามารถไปสุ่มตระกูลกันได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนถ้ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย